ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เห็นทำคลิป YouTube เลยเป็นไรคะเกิดอะไรขึ้น
เอาจริงๆไม่ลงเป็นเดือนนะครับมีดราม่า ตอนนั้นผมตัดสินใจไปที่หนึ่งนะไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณ
แล้วตอนนี้หัวใจเป็นไงบ้าง
ว่างมากครับผมคือลืม feel แบบว่าคุยแล้วก็ <laughs> อะไรอย่างนี้
มานานแล้ว
มันไม่ค่อยมีแล้วครับผม
อ๋อหนูไปตัดสวัสดีค่ะ
แม่วันนี้แขกรับเชิญอ่ะดีมาก
หรอยังไง
หนูโนหนึ่ง
ฉันเห็นแล้วว่าตอนเธอบีบเขาเสียงเธอเป็นเสียงสองมากๆฉันว่าอยากจะกัดตั้งแต่อยู่ในห้องแต่งตัวเมื่อกี้เลย
คุณแม่
พร้อมมากๆเพราะว่าวันนี้แขกรับเชิญเราไม่ต้องมาบอกใครฉันรู้ยูทูบเบอร์ชื่อดังตอนนั้นรักจุ๋มจิ๋มกุ๊บกิ๊บมี follower เยอะมากๆ
ฝากคุณแม่ดูแลด้วยนะคะ
ได้ค่ะฝากเหมือนเราเป็นเจ้าของเขาเราไม่ใช่เจ้าของเขาค่ะไปค่ะ ขอเสียงปรบมือให้คิวเทโอป้าค่ะ
สวัสดีครับผมคิวเทโอป้า
ว้าวว้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
หน้าใสมากตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
เป็นยูทูบเบอร์ครับผมงานหลักเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็มีร้านไก่ทอดครับผม
ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ชื่อ Space Zoo ครับ
Space Zoo
ใช่ครับ Space Zoo สวนสัตว์อวกาศอยู่ตรงสยามสแควร์ซอย10ครับผม
เปิดมานานเท่าไหร่แล้วคะ
อาทิตย์เดียวครับพี่
อาทิตย์เดียวเหรอเมนูมีอะไรบ้างเมนูเด็ด
ๆหลักๆจะเป็นไก่ทอดเกาหลีซึ่งร้านเราอ่ะมีไก่ทอดสีดำครับ
อ๋อเผ็ด
ไม่มีที่ไหนมาก่อน
มันจะเผ็ดไหม
ความแปลกคือหลายคนมากินแล้วเขารีวิวไม่ได้ว่ารสชาติอะไร
เฮ้ย
มันแปลกครับผม
หรอ
ใช่ครับใช่ครับมันคือใส่ช็อกโกแลตใส่เบคอนแล้วก็มีหลายสิบอย่างนะครับที่แบบว่าผสมผสานกัน
ซึ่งไก่ทอดดำเนี่ยที่เกาหลีเขาก็มีขายไหมหรือว่ามันเป็น recipe ที่เราคิดค้น
อันนี้เป็น recipe ที่พวกเราคิดค้นขึ้นมาเลยครับใช้เวลาเกือบ10 เดือนได้กว่าจะลงตัว
กระแสตอบรับดีไหมแฟนๆ
โอ้ดีครับคือรู้สึกว่าช่วงนี้มีความสุขมากเหมือนเราได้เจอแฟนคลับเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อวานก็ไปเมื่อวานก่อนก็ไปวันนี้ผมก็ไปเหมือนกัน
ขยันมากอ่ะ
เพราะผมรู้สึกว่ามันมีความสุขครับผมเจอแฟนคลับแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดกันอยากรู้ว่าวัยรุ่นสมัยนี้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมปกติอ่ะเป็นยูทูบเบอร์อ่ะทำไมถึงเลือกจับธุรกิจที่เป็นธุรกิจอาหาร
จริงๆ
เป็นคนชอบทำอาหารปะ
ไม่ชอบทำอาหารครับเป็นคนสั่งกินมากกว่า
อ๋อแต่เป็นคนชอบทาน
ใช่แต่ถ้าย้อนไปก็ธุรกิจเนี่ยทำกับพี่เบียร์ใบหยกซึ่งทำด้วยกันแล้วก็เริ่มต้นมาจากซีรีส์เรื่องหนึ่งครับซีรีส์ที่ผมกับพี่เบียร์เนี่ยทำด้วยกัน
ชื่อเรื่องอะไรคะ
ชื่อหุ้นส่วนเกินเกาหลีครับก็ถ้าให้เล่าเร็วๆก็ผมเนี่ยจะเป็น character แบบว่าไม่เอาไหนเด็กรวย spoil
เด็กลูกคุณหนู
ใช่ลูกคุณหนูพี่เบียร์ก็เป็นสไตล์แบบว่าผู้บริหารหน่อยแต่จะมีความเฟี้ยวอยู่อะไรอย่างเงี้ย character ประมาณนี้แล้วผมกับพี่เบียร์ก็ถ่ายด้วยกันเกือบ40 EP ครับซึ่งท้ายๆคลิปเนี่ยพี่เบียร์บอกว่าเราน่าจะทำธุรกิจบางอย่างนะก่อนซีรีส์จะจบจะได้ต่อยอดจากซีรีส์ได้ร้านเป็นสีม่วง อันนี้ก็มาจากซีรีส์ Space Zoo อันนี้ก็มาจากซีรีส์คือทุกอย่างมันเราแกะมาจากซีรีส์หมดเลยครับ
มันเหมือน relate มาจากภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์ที่เราทำคนก็จะอินกับหนังอยู่แล้วก็มาดูต่ออีกมากินต่ออีกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อดีค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยได้เห็นทำคลิป YouTube เลยเป็นไรคะเกิดอะไรขึ้นหรือว่า busy อยู่กับร้านอาหารด้วย
ช่วงนี้ก็ จริงๆไม่ลงเป็นเดือนนะครับมีดราม่า
ดราม่าอะไรพี่ขอถามได้ไหม
เป็นดราม่าเกี่ยวกับสาวญี่ปุ่น <laughs> ก็ ลองไปดูกันใน YouTube ก็ได้ครับผมจริงๆก็เป็นเรื่องทะเลาะกันประมาณนี้ครับใช่ซึ่งตอนนั้นผมแค่รู้สึกว่าเหมือนกลับมาถามตัวเองอะครับว่า เราใช้ชีวิตยังไงอยู่ทุกวันเนี้ยตอนนั้นผมตัดสินใจไปที่หนึ่งนะไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณผมเข้าไปอยู่อาทิตย์หนึ่งเลยนั่งสมาธิอย่างเดียวเลยครับไม่ทำอะไรไม่ทำนู่นนี่นั่นกลับมาเห็นตัวเองว่าจริงๆเราไม่ได้เหมือนตอนทำแรกๆอย่างเนี้ย6 ปีก่อน
เหมือนแบบช่วงแรกมันเป็นแบบอยากทำเพราะความสนุกเป็น passion มีความเป็นเรา
ใช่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 
แต่ว่าพอเราทำอะไรที่มันเป็น routine เดิมๆมันกลายเป็นเหมือนแบบเหมือนเราทำเซิร์ฟใครอยู่หรืออะไรอย่างงี้ป่ะ
ประมาณนั้นครับเพราะว่ามันแบบว่าคนก็คาดหวังเนาะเหมือนเราแค่เหมือนพ้นอาทิตย์นี้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆยูทูบเบอร์หลายคนก็เป็นอย่างนี้เยอะมากเลยนะ
เป็นนะมันไม่ใช่แค่ยูทูบเบอร์หรอกพี่มองว่าทุกอาชีพแหละทำงานไปได้สักพักหนึ่งพอมันถึงจุดหนึ่งมันเหมือนจุดอิ่มตัวบางอย่างที่ทำให้เราแบบ
ใช่ใช่
เหมือนหันกลับมาถามตัวเองว่าเฮ้ยแล้วที่เราทำอยู่อ่ะมันใช่สิ่งที่เป็นเราจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย่
ใช ใช่
มีทุกคนแหละทุกคนเป็นหมด
แต่หลังกลับมาเนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนเลยนะตั้งแต่อากาศสูดดมเจอแฟนคลับเจอคนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทุกอย่างเปลี่ยนไป
มันไม่ได้เปลี่ยนหรอกเราต่างหากที่เปลี่ยน
ใช่ใช่
mindset เราเปลี่ยน
mindset มันเปลี่ยน
วิธีการที่เราเคยมองสิ่งรอบๆตัวมันก็เลยเปลี่ยนไปด้วย
ใช่ใช่ครับ
อย่างนี้ถ้า mindset มัน positive มันก็จะมองทุกอย่างเป็น positive พี่เชื่อว่าต่อให้มันมีดราม่าเกิดขึ้นอีกในชีวิตอะคิวเทก็จะมองอีกแบบหนึ่งแล้วอาจจะไม่ต้องปลีกตัวเองไป1อาทิตย์แล้วมันอาจจะเป็นแค่แบบถอนหายใจแล้วก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ใช่ ทุกอย่างเนี่ยมันก็เกิดแล้วมันก็ดับหมดอ่ะใช่ความสุขด้วยความทุกข์ด้วยมันเกิดแล้วดับจริงๆครับใช่ใช่ครับ
ใช่อุ้ยถูกต้อง ทุกอย่างแหละพอเราหาตัวเองเจอเอาวิธีที่เราหาตัวเองวิธีที่เราแบบตั้งจิตนั่งสมาธิเอามาใช้กับชีวิตประจำวันบางทีปัญหาใหม่ที่เข้ามามันอาจจะไม่หนักเท่าคราวที่แล้วก็ได้เพราะด้วยระบบและ mindset ความคิดที่เราเปลี่ยนไปแล้วแน่ยิ้มเลยว้าวมีเหตุผลขึ้นมาว้าวแล้วตอนนี
อุ้ย ว้าว กระจกวิเศษวิเศษจริง
้มี plan ไหมว่าจะเริ่มกลับมาถ่าย
<laughs> ครับผม
YouTube อีก
จริงๆถ่ายไว้เยอะมากครับตอนนี้รู้สึกว่าความขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยหายไปเยอะมากเลยนะทุกวันนี้ก็เหมือนถ่ายทุกวัน ตอนนี้ก็ดองไปแบบ 7-8 คลิปแล้วครับ <laughs> ดองไว้เยอะมาก
<laughs> ดองไว้ยังไม่ได้ตัด
คือแต่ก่อนนะมันจะมีอย่างนี้นะเฮ้ยจะวันศุกร์แล้วว่ะจะลงคลิปแล้วว่ะเฮ้ยลงคลิปยอดวิวจะดีป่ะวะเช็ควิวตลอดเช็คยอด sub ตลอดโอ๊ยทำไมคนนี้คอมเมนต์อย่างนี้โน่นนี่นั่นคือความแบบนี้มันหายไปหมดเลยพี่
พี่อยากจะบอกว่ามีช่วงหนึ่งพี่ก็เป็นพี่ทำเป็นเหมือน
ใช่
YouTube ท่องเที่ยวกับแฟนอะไรเงี้ยแล้วก็มีช่วงหนึ่งพี่ก็รู้สึกว่าพี่นับถือนะยูทูบเบอร์อ่ะพี่นับถือที่เหมือนชีวิตเขาต้องคิดคอนเทนต์อยู่ตลอดเวลา
ครับ ครับ อ่า
เหมือนเวลาไปเที่ยวหรือที่ไหนเขาต้องคิดตลอดว่าเขาจะถ่ายอะไรอะไรเงี้ย
ใช่
มันมีอยู่วันนึงเหมือนมันเป็นแบบช่วงเวลาแบบห่วงเวลาอยู่ดีก็แบบ pause อะแล้วก็แบบเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ดูฟ้าเลยอะเราไม่ได้มองตึกคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย
ใช่
พี่ก็เลยแบบยังไงวะอะไรเงี้ยช่วงนี้พี่ก็เพลาไปเหมือนกันคือบางทีถ้าเราเอาตัวเราอะไปยึดติดกับ
อืม
อะไรแบบนี้มากๆอ่ะ
ยึดติดกับอดีตเนาะแล้วอะไรมันเยอะใช่
มันอึดอัดเหมือนกันเนาะ
อึดอัดใช่ๆ
มันอึดอัดเนอะมันตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เราให้ความสำคัญกับตัวเลขพวกเนี้ยลอง step back กลับมาพี่เชื่อว่า
อืม
หลายๆคนก็เป็น
มันแค่เรื่องเล็กๆใช่ๆอืม
ใช่ เห็นไหมฉะนั้นเนี่ยพี่เชื่อว่าต่อไปสมมุติถ้าเราทำคลิปอะไรแล้วเราก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้มันมีคอนเทนต์ให้เราเลือกดูเยอะมาก
ใช่ครับ
ถ้าวันไหนที่คิวเทลงคลิปไปแล้วเรารู้สึกว่าโหยอดวิวน้อยหรืออะไรอย่าไปเก็บมาคิดอย่ามาเก็บมาเป็นอารมณ์เราทำไปเพื่อความสุขเราได้กลับไปเกาหลีบ้างไหมคะ
อืมใช่ ปีละครั้งอะไรอย่างเนี้ยครับ แต่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เหมือนไปเกาหลีก็เหมือน feel เหมือนคนไทยเลยครับเหมือนไปต่างประเทศใช่
เหมือนไปเที่ยว เหมือนไปเที่ยว
ความพิเศษก็คือพูดเกาหลีได้แค่นั้น
<laughs>
<laughs> ใช่ใช่ครับผม
แล้วถ้าสมมติถ้าให้แนะนำพี่ไปเที่ยวเกาหลีเอาแบบไม่ใช่โซลเลยนะพี่ชอบเที่ยวแบบต่างจังหวัดอ่ะชอบเที่ยว
ครับ ครับ
feel แบบทะเล
อ๋อ ผมเคยไปทะเลเกาหลีครั้งหนึ่งนะเฮอุนเดย์อะ
เฮอุนเดอ๋อที่นั่นไงเฮอุนเดอ่ะ
ใช่ เออที่นั่นแหละพี่ใช่ๆผมชอบเพราะว่าทะเลที่โน่นเนี่ยกว้างมากผู้หญิงผู้ชายหุ่นดีเยอะครับใช่
เดี๋ยวอยู่แถวไหนอ่ะออกไปจากโซลไกลไหม
อยู่ตรงปูซานครับ
ทะเลที่นู่นคือหนาวไหมมันลงไปเล่นได้ไหม
ไม่ค่อยเล่นกันครับมันน้ำมันเย็นครับผมใช่
มันแค่แบบเดินสวยๆเหมือนในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เดินสวยๆถ่ายรูปแล้วก็นั่งริมชิลๆชายหาดแต่ว่าข้อดีคืออาหารทะเลเขาอร่อยครับผม
ใช่ใช่อยากลองไปกินอาหารทะเลที่เกาหลีแล้วตอนนี้หัวใจเป็นไงบ้าง
อาหารทะเล ว่างมากครับผมไม่มีใครเข้ามาผมก็ไม่
ไม่ได้ค้นหาใคร
เข้าหาใครเลย ใช่ใช่ครับคือลืม feel แบบว่าคุยแล้วก็ <laughs> อะไรอย่างนี้
มานานแล้ว
มันไม่ค่อยมีแล้วครับผมใช่ๆ
โสดมานานเท่าไหร่แหละ
2ปีได้ครับพี่
เป็นช่วงเวลาที่ดีพี่จะบอกเดี๋ยวมันจะมีคนเข้ามาจริง
ช่วงเวลาที่ดีใช่ผมก็เชื่อว่าน่าจะมีนะอนาคตอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ๆใช่พี่อ่ะพูดกับเพื่อนตลอดน้องๆที่รู้จักว่าแบบเวลาเลิกกับแฟนแล้วอ่ะไม่ต้องไปรีบหารีบมีอยู่กับตัวเองจนเข้าใจตัวเองจริงๆก่อนอย่าไปรีบคว้าอย่าไปรีบหาอะไรซึ่ง2ปีเป็น
หาอืม ครับ อืมใช่ๆๆ
timing ที่ดีแปลว่า 2ปีมันเป็น
อา
timing ที่แบบเราเริ่มรู้แล้วว่าเราจะแบบเป็นยังไงเราเริ่มรู้ว่าเราชอบอะไรไม่ต้องคาดหวังกับใครเดี๋ยวมันจะมีเข้ามา
อืม ครับ ใช่ๆจริงๆก็ถ้าย้อนกลับไปคิดก็เออรู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กเนาะเหมือนความรักเด็กอะ
สเปค
สเปกเหรอครับ
นี่แถวนี้หูผึ่งเลยนะ
ตอนนี้ผมชอบแบบว่าคน positive ครับ
positive เรา positive หรือเปล่า positive สุดๆเลยเหรอ โอ้โห ไฟแดงก็เข้าใจ รถติดก็เข้าใจไม่บ่นโอ้โห positive มากๆรูปร่างหน้าตา
อยู่ด้วยกันสบายใจผมก็โอเคแล้วนะใช่
และในมุมของงานล่ะคะถ้านอกเหนือจากยูทูบเบอร์แล้วซีรีส์แล้วมีผลงานอะไรที่เราจะได้เห็นเร็วๆนี้ไหมหรือ
ครับผม ครับ อา อาครับผม
plan ที่คิดไว้ในอนาคตว่าเราอยากทำอะไร
จริงๆก็มีร้องเพลงบ้างแหละแต่ว่าช่วงนี้เหมือนไปสยามอะไรอย่างเนี้ยผมว่าคนไทยตอนนี้ก็วัฒนธรรมเพลงมันเยอะกว่าเดิมมากๆเลยแล้วก็เด็กๆสมัยนี้ผมฟังแล้วอุ๊ยร้องเพลงเพราะกันหลายคนมากเลยแบบเด็กนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมมองว่าเฮ้ย
ใช่ใช่ ใช่ มากใช่
happy ดี
สไตล์ไหนที่อยากทำ
อ๋อชอบฟังนนทนนท์ครับผมใช่
เพลงอะไรลองให้ฟังสักนิด
นนทนนท์เหรอครับเคย cover เพลงพิงไปครับพิง
ลองสิ
ภาษาเกาหลี
ได้
<laughs>
โอ้อะไรอะไรอะไรเอาน้ำให้น้องหน่อย
사랑에 빠졌어 돌이킬 수 없네요 피할 수도 없어 미소만 나와요 사진 속에 있는 너의 모습 내 마음 이 녹아내리네 너의 미소로 ไปฟังได้นะครับใน YouTube
เพราะว่าปกติถ้าจะทำซิงเกิลจะทำเพลงไทยไหม
อยากจะทำไทยครับผมภาษาไทยแต่ว่าอาจจะร้องมาจากชีวิตจริงอะไรอย่างเนี้ย
ไทยสักแบบ90แล้วตอนจบมีเกาหลีนิดๆแต่พี่ว่ามันเป็นเสน่ห์ของเรามันเหมือนเป็นแบบมันเป็น
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นน้ำจิ้ม
identity ของเราอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
นิดนึงท้ายๆฮุกสุดท้ายหรืออะไรกับพี่ว่ามันก็เป็นเสน่ห์
ใช่คนจะได้รู้ว่าเป็นเกาหลีว่าพูดไทยไม่ค่อยชัดร้องไทยไม่ค่อยชัด
ใช่ใช่ ชัดชัดนี่ถือว่าชัดมาก
เออจริงเหรอครับโอ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
นี่ถือว่าชัดมากจริงๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะรอฟังซิงเกิลใหม่
โอ้ย감사합니 다
เมื่อไหร่จะได้ฟังเมื่อไหร่
ร้านไก่นิ่งก็อาจจะทำเพลงต่อ <laughs> ใช่ครับ
ร้านไก่ ร้านไก่เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยววันนี้เสร็จงานไปเลยไปซื้อร้านอยู่ที่ไหนคะขออีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
ร้านอยู่สยามสแควร์ซอย10ครับผมอยู่ตรงมุมนะครับเป็นร้านสีม่วงจริงๆทั้งสยามเนี่ยร้านสีม่วงจะมี2ร้านครับมีไทยพาณิชย์กับร้านผมครับผม
ค่ะ
ไออันนึงเป็นธนาคารนะครับ
โอเคครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่หญิง
ขอให้เจอคนที่ดีวันนี้ขอบคุณ คิวเทโอปป้ามากๆนะคะที่ให้เกียรติมารายการพี่
ครับผม โอ้ยขอบคุณเช่นกันครับ
ใช่แล้วก็ดีใจด้วยที่เวลามันมีเรื่องอะไรในชีวิตเราเลือกทางที่จะไปสงบได้ถูกต้อง
อืม ครับ
บางคนอาจจะใช้ช่วงเวลานั้นไปในทางที่ผิดก็ได้ ก็ดีใจด้วยแล้วก็ขอให้เจอคนที่ดีเร็วๆขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะร้านอาหารที่เพิ่งเปิดใหม่ขอบคุณมากค่ะ
อืมเข้าใจพี่ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่หญิง
ขอบคุณมากค่ะ
ติดตามรายการกระจกวิเศษด้วยนะครับ
นี
วิเศษจ่ริงครับผมวันนี้
ฝากรายการด้วยดีกว่า
รายการคิดว่าปะนะครับผมก็
อะไร
เกี่ยวกับชีวิตผมล้วนๆเลยครับถือกล้องคนเดียวลุยคนเดียวครับมีแค่ช่องเดียวครับที่ทำเองครับ
ชื่อรายการอะไรนะ
คิดว่าปะครับผม
คิวเทโอปป้า ได้ไหมได้ไหมได้ไหมคิวเทโอปป้า
inner พี่ได้อ่ะ
ได้ปะ
ได้
เทปะ
เท่มาก
เท ปะ
โอ
โอ้้กัมซามิดาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
감사합니다. 감 사합니 다. 감사합 니다.